คุณผู้ชมคะนอกจากนี้นะคะยังได้มีการอนุมัติแผนการศึกษาอาเซียนระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า ประกอบไปด้วย ห้า ผลลัพธ์ สิบสอง ผลผลิต และ ห้าสิบ กิจกรรมค่ะ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยถึงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาธิการว่าที่ประชุมได้เห็นชอบร่างแผนงานด้านการศึกษาของอาเซียนระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า ประกอบไปด้วย ห้า ผลลัพธ์ สิบสอง ผลผลิต และ ห้าสิบ กิจกรรม ซึ่งในส่วนของ ห้า ผลลัพธ์นั้นมีดังนี้ ผลลัพธ์ที่ หนึ่ง มีการพัฒนาด้านความตระหนักรู้เกี่ยวกับอาเซียน รวมไปถึงแนวทางปฏิบัติด้านการศึกษาที่มีความยืดหยุ่น และรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม สอง มีการเพิ่มขีดความสามารถในระดับภูมิภาค ในการส่งเสริมและการประกันการเข้าถึงการศึกษา เพื่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สำหรับเด็กหญิงและเด็กชาย รวมไปถึงเด็กและเยาวชนที่ตกหล่น สาม การเพิ่มขีดความสามารถระดับภูมิภาคด้านการอุดมศึกษา ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตรวมถึงการสร้างความกลมกลืนด้านการอุดมศึกษาอาเซียน สี่ มีการส่งเสริมการเข้าถึงการศึกษาและฝึกอบรมด้านเทคนิคและการอาชีวศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการตลาดแรงงานที่เปลี่ยนแปลงไป ห้า การดำเนินงานตามแผนงานด้านการศึกษาของอาเซียนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยปรับปรุงการประสานงานการจัดการความรู้และระบบติดตามประเมินผล ส่วนผลผลิตที่ประเทศไทยรับเป็นเจ้าภาพร่วมได้แก่การปรับปรุงความรู้เกี่ยวกับอาเซียนให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ การพัฒนานโยบายการศึกษาในระดับภูมิภาคและระดับชาติ และขีดความสามารถทางเทคนิค เพื่อประกันและสร้างโอกาสการเรียนรู้ ส่งเสริมแลกเปลี่ยนความร่วมมือระบบการจัดการปฏิรูปการศึกษา และการศึกษาอาชีวศึกษา การนำภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนการศึกษา และฝึกอบรมด้านเทคนิค และการอาชีวศึกษา ทั้งด้านการวางแผน การพัฒนาโครงการ รวมถึงการปรับปรุงคุณภาพการศึกษา และฝึกอบรมด้านเทคนิค และด้านการอาชีวศึกษา ผ่านการประกันคุณภาพ การเสริมสร้างขีดความสามารถของบุคลากร นวัตกรรมและการเคลื่อนย้ายแรงงาน